บรรยากาศฟ้าหลังฝนในเช้าวันพุธนี้ก็จะสดชื่นแบบนี้แหละครับ มีหมอกลงจางๆ อ้าว รอก่อนนะเด็กๆ
รู้ไหม เดี๋ยวกลับมา
วันนี้คุณนรัตน์เตรียมน้ำพริกปลากระพงแล้วก็ชุดผักนะครับ และที่สำคัญก็คือข้าวเหนียวทุเรียนครับ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
อ้าว ตามสัญญาครับเด็กๆ ครับ โชคดีมีสุขนะเจ้าหนู